กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิว skin class พิเศษในระดับ Prestige กระบอกที่ สิบ ของเกมนี้กับ skin Prestige ใหม่ของปืน NA สี่สิบห้า เอาละเราก็มาดูก่อนผมว่าในส่วนของ skin ปืน Prestige NA สี่สิบห้า นี้ gameplay ของมันแล้วก็การเปรียบเทียบกับ skin ที่เป็นก่อนหน้านี้ผมที่เป็น skin ขั้วตรงข้ามของมันเป็นแบบดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็มาดูกันเลย โดยสำหรับของรางวัลเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลดล็อกกระดานปืน Legend สามกระดานนะผมนะก็จะได้ในส่วนของ Prestige ไปเลยประจำซีซั่นหลัก แล้วก็ถ้าเกิดว่าปลดล็อกสี่กระดานขึ้นไปก็จะได้ของเสริมมาผมเป็นกรอบรูปแชทโปรไฟล์อันใหม่ประจำซีซั่น Prestige ตัวนี้ โดยสำหรับตัว Bubble Chat ตัวนี้ผมก็จะเป็นรูปดีไซน์ที่มาจากปืน NA สี่สิบห้า Prestige เลย ในส่วนโมเดลของตัวปืนสำหรับ skin Prestige ที่อัปเกรดขึ้นมาผมของปืนนี้ก็จะเป็นโทนที่เป็นสีม่วงๆตัดกับสีเงินๆนะผมแบบเหลื่อมๆสวยๆถือว่าเป็นหนึ่ง skin ที่ใช้ได้เลยผมแล้วก็เอฟเฟกต์เปิดตัวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากตอนแรกนะที่มันเป็นสีแดงๆนะเอฟเฟกต์เปิดตัวคราวนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีม่วงๆแล้วก็แดงๆเพิ่มเติมขึ้นเข้ามามากกว่าเดิม โดยเปรียบเทียบนะผมก็ดูตัวอย่างต้นฉบับก็ได้อ่าต้นฉบับของผมโทนมันก็จะเป็นแดงดำนะอ่าแบบสีออร่าที่เป็นคนละแบบกันก็ถามว่ามันเป็นคนละสไตล์ไหมก็ดูเป็นคนละสไตล์นะอ่าก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคนว่าชอบสีไหนมากกว่ากันนะ ในส่วนของลวดลายตัวปืนเมื่อสวมใส่ camo ผมบอกเลยว่าสวยมากอ่าพอจะมีสีเงินสีม่วงแล้วก็สีลาย camo ที่เราใส่ถ้าเป็นสีทองนี่คือเด่น silver ผมสีมันก็จะกลืนๆหน่อยอ่าสีพวกแพลตินัมดามัสคัสอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ตัวปืนได้เด่นขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเด่นสุดก็แนะนำเลย diamond เหมือนเดิมครับผมโคตรเด่นอ่าแต่ว่าความความที่เป็นแบบสีเงินเงินมันก็จะหายไปนะ ในส่วนของสีพิเศษสายซีซั่นอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยหลายสีที่มาผสมกันได้เป็นตัวปืนออกมา และก็สำหรับโมเดล gameplay ของตัวปืน อ่าในส่วนของท่า showcase ผมก็จะบอกว่า โอเค skin นี้เป็น skin พิเศษกระบอกที่ สิบ รวมถึงเอฟเฟกต์ครับผมรอบๆตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นแสงสีม่วงๆเรืองแสงรวมถึงขอบจอด้วยนะแบบสวยๆ ก็อย่างที่ว่าไปมันเป็น skin พิเศษที่จะแจกให้เฉพาะเพื่อนๆที่เก็บในส่วนของกระดาน Legend ครบ สาม กระบอกในช่วง season เท่านั้นนะผม ก็หลังจากนี้มันก็จะหายไปไม่มีให้เก็บอีกแล้วนะ จุดเด่นครับผม scope ของตัวปืน เอ็น เอ สี่สิบห้า Legend ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือถ้าเทียบกับพวก Common กับ Epic ก็คือเวลามองโฟกัสไปผมจุดโฟกัสที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะกว้างมากกว่าตัว Common กับตัว Epic กว่าเดิมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของ gameplay ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการโยกจอมากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน skin Legend ที่ดีเลยของ เอ็น เอ สี่สิบห้า นะ ในส่วนของเอฟเฟกต์การฆ่าเมื่อทำการฆ่าศัตรูได้ครับผมนี้ก็จะเหมือนกับเป็นเม็ดคริสตัลนะแตกในบริเวณที่ศัตรูตาย ในส่วนของ gameplay การใช้งาน เอ็น เอ สี่สิบห้า เนี่ยจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนดีผมแต่ถ้าว่าก็เป็นหนึ่งใน snipe ที่เล่นยากที่สุดภายในเกมนะด้วยหลักการก็คือเวลาจะยิงเนี่ย มันโดน patch ก่อนหน้านี้นานแล้วผมมันโดน nerf มานะทำให้ damage มันแรงจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ที่ตัวกระสุนหลักๆ แต่ว่ามันเป็นที่แรงระเบิดซึ่งมันต้องยิงสองนัดมันถึงจะระเบิด เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะในการปะทะของ เอ็น เอ สี่สิบห้า เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าโอเคถ้าคุณจังหวะไม่ดีเนี่ยยิงไม่โดนระเบิดเป็น set combo เนี่ย damage มันก็จะตกแบบเบาหวองเลยผม ก็คือยิงนัดเดียวตายได้เหมือน snipe ทั่วไปแต่ต้องยิงหัว ถ้ายิงตัว damage จะต่ำมากเลยแค่ สามสิบ มันจะยิงสองนัดมีโอกาสที่จะไม่ตายสูงมาก เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าด้วย meta ตอนนี้ที่ต้องการเล่นง่ายยิงง่ายผมแล้วก็มีความพลิ้ว เอ จี เยอะๆนะเราหลบหลีกดีๆชักปืนไวๆก็เลยมีกระบอกอื่นที่น่าสนใจมากกว่าอย่างเช่น ดี แอล ก็เล่นง่ายกว่า low class ก็ดีขึ้นมากว่า แล้วก็เร็วสุดครับผมก็ แอล ดับเบิลยู สาม Tundra นะ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนว่าเล่นแบบไหน แต่เกิดว่าใครที่อยากจะลองมาเล่นปืน snipe สายระเบิดแบบแปลกๆครับผมที่เป็นสายวิ่งยิงโดยไม่ scope เนี่ยเอออันนี้ก็ลองมาเล่นกันได้ ผมก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต้องต่อสู้ในระยะใกล้ระยะกลางนิดนึงนะแต่เกิดว่าเทียบจากระยะไกลด้วยกันกับ snipe อื่นเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ไหวแน่นอนอ่าบวกกับในส่วนของระยะอย่างใน patch นี้ที่ ปืนระยะประชิดเนี่ยมันก็ช่างน่ากลัวเหลือเกินนะผมเจอหน้ากันเสี้ยววินาทีก็แตกแล้ว snipe มันก็แทบจะสู้ลำบากนิดหนึ่ง และก็เข้ามานี้อ่าสำหรับการรีวิว skin Prestige ปืนพิเศษกระบอกที่ สิบ ของเกมนี้อ่าก่อนจากไปเพื่อนๆคิดเห็นบ้างเกี่ยวกับ Prestige เอ็น เอ สี่สิบห้า ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว
We've taken the lead. It's too close. Fight harder.
Friendly Shock R C is ready. Friendly Shock R C is coming. U A V online.
Enemy contact. Enemy down. Reloading. I'm hot.
U A V recon ready for deployment. U A V online.
Contact with enemy.
Keep on them. Winning this one.
Enemy contact. Tank. Enemy.